สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ โอ้โห แนนซี่ในนิทานเรื่องนี้ บุกเข้าไปคอมเมนต์ โอ้โห FC ครับ โอ้โห แนนซี่ โอ้โห FC ครับ ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนเลย ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนนะ FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อแนนซี่นะครับ บุกเข้าไปคอมเมนต์นะครับ FC ครับ พี่น้องเอ๋ย อกอีแป้นจะแตกครับ ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนเลยนะครับ ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนเลย ผมกำลังหา โอ้โห FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ FC ครับ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ พี่ก็เสียใจไหม แนนซี่บุกเข้าไปคอมเมนต์นะครับ FC ครับ แนนซี่ในนิทานเรื่องนี้ครับ ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง FC ครับ แนนซี่นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่า จะว่าพี่เสียใจไหม พี่เสียใจมากๆ แต่พี่ก็ทิ้งไม่ลง และไม่คิดจะทำร้ายใคร โอ้โห แนนซี่เพิ่งเสียใจครับ แชทหลุด ตายแล้ว แนนซี่เสียใจครับ เข้าไปคอมเมนต์เอาแล้ว จะมีการเทกันหรือเปล่า แนนซี่ก็เสียใจครับ นะ แนนซี่ก็เสียใจนะครับ ตายแล้ว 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 แต่ก็ทิ้งใครไม่ลงนะครับ แนนซี่ก็เสียใจ แต่แนนซี่ก็ทิ้งใครไม่ลง นะ แนนซี่เสียใจ นะครับ สามีพี่บอกว่าอะไรอีกทำไมไม่นอน นี่มันตี 4แล้วโอ้โหเครียดจะนอนไม่หลับ แนนซี่เครียดแล้วจ้า นะ ถามแม่กาดำสิ ทำไมถึงออกมาขอโทษพี่แนนซี่ ทั้งที่พี่ไม่ได้สนิทกันโอ้โห สามีบอกอะไรอีกทำไมไม่นอนตี 4:30แล้ว นะ นะ โอ้โหตายแล้ว ตายแล้วสี่เขาแชทหลุดจะว่าพี่ก็เสียใจไหม พี่ก็เสียใจมากๆแต่พี่ก็ทิ้งไม่ลง และพี่ก็ไม่คิดที่จะทำร้ายใคร แต่ทำไมต้องมานินทาพี่ไปเปรียบเทียบกับเขาแบบนั้น พี่ไม่เข้าใจเลย พี่ก็เสียใจนะ ทำไมต้องทำอย่างนี้พี่อย่างนี้ นะแต่พี่ก็ทิ้งดำไม่ลงหรอกเพราะพี่เป็นคนใจบุญธรรมโมธรรมะธรรมิ ธรรมิธรรมัม <laughs> พี่ก็เสียใจนะ พี่อุตส่าห์เป็นสายบุญช่วยเหลือน้องมา แต่ทำไมน้องต้องไปนินทากับพี่แบบนี้ พี่ก็เสียใจนะ พี่ก็เครียดด้วยแหละ พี่ถึงนอนไม่หลับสามีพี่ก็ถาม ว่าทำไมตี 4พี่ถึงไม่นอนเพราะพี่ก็มาคิดวิตกกังวลเรื่องนี้แหละพี่ถึงนอนไม่หลับอุ้ยน่าสงสารแนนซี่จังเลย น่าสงสารอุ้ยน่าสงสาร พี่แนนซี่ค่ะอย่าทิ้งหนูนะ อีดำก็คอมเมนต์ขอโทษ คอมเมนต์กอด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 โอ้โห ดำง้อสุดลิ่มที่ประตูเพราะรถยังไม่ได้ บ้านหนูยังไม่เสร็จ พี่แนนซี่อย่าทิ้งหนูไปบ้านหนูยังไม่เสร็จ รถเก๋งลูกหนูก็ยังไม่ได้ พี่แนนซี่ค่ะหนูขอโทษกอดกอดกอด จะว่าเสียใจไหมพี่ก็เสียใจมากๆนะดำแจ๊ ทำไมดำแจ๊ต้องเอาพี่ไปเปรียบเทียบกับเขาขนาดนั้น พี่ก็ไม่เข้าใจดำแจ๊เลยจริงๆ ทำไมถึงทำกับฉันได้ <laughs> FC ครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ แนนซี่เกิดความเสียอกเสียใจ ที่กาลครั้งหนึ่ง ได้จ่ายค่าบ้านให้ไป 200,000 ครั้งละแสนสองครั้ง นะครับก็พี่ก็เสียใจมากเลย ถามว่าเสียใจไหมพี่เสียใจมากๆโอ้โหพี่ร้องไห้พี่กินไม่ได้พี่นอนไม่หลับ ทำไมต้องเอาพี่ไปเปรียบเทียบกับเขา โอ้โห เสียเครียดมากๆเลย ทำยังไงดีจะทำยังไงดีนะ บ้านหนูก็ยังไม่เสร็จ จะทำยังไงดีนะ รถเก๋งลูกสาวหนูอีก พี่มากอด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 น้องดำหน่อยสิ แต่พี่ก็เสียใจ เอิงเอ้ยอีดำด่าลับหลัง <laughs> นี่สิครับนี่ครับนี่ครับใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เมื่อความจริงมันเปิดขึ้นมาก็ใกล้แล้ว ความลับมันไม่ได้มีในโลกทุกคน นะครับพี่ก็เสียใจถามว่าเสียใจไหมเสียใจ นะครับนะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันรักกันให้นานๆอย่าเกาะอย่านั่นกัน นะครับโอ้โห สาวเยอรมัน แนนซี่ สาวเยอรมัน ในต่างแดน เสียใจมากๆที่คนที่พี่รัก คนที่พี่สงสาร เข้ามาคอมเมนต์เข้าไปนินทาพี่ลับหลังแบบนั้นได้ยังไงพี่เป็นสายบุญนะ พี่เป็นสายบุญ พี่ทำบุญตลอดกับพ่อกับแม่ พี่คิดว่าพี่ทำทานให้กับหนูแต่หนูไปนินทาพี่พี่เสียใจมากๆเลย นะไม่รู้จะพูดยังไง เชื่อเอิงเอ้ยมันสะใจ ไม่น้อง อ่ะ โอเคนะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานครับ นะเจอกันใหม่พีต่อไปนะครับ จุบุจุบุแนนซี่ชู้ๆอย่าทิ้งกันนะกอดกอดกอด